สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alaklathith นะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft Project Magic World Season ที่ 1 นั่นเองนะคะ ใน part ที่ 13 นะคะ จาก part ที่ 12 นะคะ part ที่แล้วนะคะ มุกก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ วันนี้ก็จะมาอัปเดตกันแบบจุกๆเลยนะคะ ว่ามุกทำอะไรไปบ้าง อย่างแรกมุกเอาไก่แดงนะคะ ไก่ยักษ์ทั้ง 2 ตัวนะคะ เข้ามาในกรงเก่า แล้วก็นำพวกพืชผักสวนครัวของเรานะคะที่เราเคยปลูกไว้เนี่ยย้ายนะคะ ไปตรงฟาร์มใหม่นั่นเองเดี๋ยวจะพาไปดูฟาร์มใหม่ด้วยนะ part ที่ 12 นะคะ เราได้ทำการซื้อน้องวัวทิพย์มานั่นเองนะคะ ทั้งหมด 2 ตัวแล้วตอนนี้นะคะ มุกก็ขยายนะคะ ไปประมาณแบบเกือบ 10 ตัวแล้ว และข้างบนตรงนี้นะคะ ตรงฟาร์มน้องวัวเนี่ย ก็จะเป็นฟาร์มผักใหม่ของเรานั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งแบบมุกพูดเลยว่ามุก represent มาก เพราะอะไรดิฉันตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ ไม่รู้มันสวยหรือเปล่า แต่สำหรับมุกคือมุกชอบมาก อ้อ ตรงนี้นะคะ ระหว่างทางลงกับทางขึ้นเนี่ย เราก็จะแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบโกดังเก็บของนะคะ ขึ้นมาก็จะเจอกับนี่ค่ะทุกคน มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันคือฟาร์มนาขั้นบันไดอะทุกคน มันคือแบบฟาร์มขั้นบันไดนะคะ ตรงนี้ก็สามารถมองวิวบ้านเราได้นะคะ ลงไปก็แบบมุกกะว่ามุกอยากจะทำให้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ที่เราพรวนดินไว้เนี่ย เต็มไปด้วยพืชผักมากมายนานาพันธุ์นะคะ ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็มุกจะแบ่งโซนไว้เนาะ เป็นพวกแบบว่าอย่างเช่นฟักทองแตงโม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาหารทองของเรานั่นเอง คือมุกพูดเลยว่าไอ้พวกอาหารปกติอย่างเช่นแบบมันฝรั่งปกติแครอทปกติอะไรเงี้ยมุกก็คงจะไม่ค่อยได้กินนะคะ มุกก็คงจะกินแต่อาหารทอง เพราะว่ามันให้ค่าเราด้วยนะคะ แล้วก็แบบว่ามันให้พวก debuff ต่างๆเนาะทริปนี้นะคะเราก็จะไม่พลาดการผจญภัยกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ก็คือเดี๋ยวมุกนะคะจะพาทุกคนใช้เจ้าตัวแท่งเนี่ยมุกไม่แน่ใจว่ามันชื่อแท่งว่าอะไรนะคะ พาทุกคนว่าไปสถานที่หนึ่ง <laughs> คือแบบเอาจริงๆมุกก็ไม่ได้มั่นใจหรือว่ารู้ขนาดนั้น คือเท่าที่รู้นะคะ ก็คือเจ้าแท่งนี้ถ้าเรากดใช้เนี่ย มันจะพาเราไปว้าไปสถานที่หนึ่งไปเจอกับที่ที่หนึ่งมอนหนึ่งซึ่งลักษณะมันคือหอคอยแล้วเราต้องขึ้นไปสุดหอคอยนะคะ เราจะเจอกับ monster ชนิด
What the fuck?
คือแบบทุกคนอาจจะงงใช่ฉันพูดงงมากเพราะฉันก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรวะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเพื่อตีบวกนะคะ ชุดเพชรของเราก่อนที่จะไปคือมุกอยากจะตัวฟูนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าทุกคนมันมีปัญหาก็คือดิฉันนะคะเวลบ่ฮอดจ้าเวล25เด้อคือแบบว่ามันจะ enchant อะไรได้อย่างน้อยค่ะมันต้อง30 up ถูกปะถ้า enchant ตอนนี้ก็คงได้แค่ enchant กากๆอะค่ะโอเคก็คือมุก enchant นะคะ หมวกแล้วก็เกราะไปนั่นเองนะคะ ส่วนกางเกงกับรองเท้านี้มันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ เอาเป็นว่าเราก็แก้ขัดกันไปก่อนเนาะ คืออันนี้นะคะที่เราจะไปเจอเนี่ยมันไม่ใช่บอสนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องแบบ full มากก็ได้ เดี๋ยวเรานอนก่อนคืนนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะไปกันเลยเนาะ โอเคเช้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มา ไปกันเลย ว้า
Hey, what happened?
มาแล้วมาแล้วทุกคน โอ้โอ้อุ้ย อุ้ยแท่งจากสีเหลืองนะคะ มันเปลี่ยนเป็นสีส้ม โอเค โอเคอุ้ยแล้วตอนนี้เราอยู่ไหนอะมันขาวโพลนไปหมด map ไม่โหลด โอ้อู้หู what เมื่อกี้มุกเห็นสาหร่าย อีดอกมันอยู่ใต้น้ำเหรออุ้ย มาถึงกูก็ขุดของเขาแล้ว อยากรู้ว่าคือมันอยู่ใต้ทะเลจริงๆป่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็คือแบบว่ามันเหมือนแบบมันบั๊กแล้วเราก็แบบว่าแอบเห็นทะลุอะไรเงี้ย เออ แล้วมันก็มีน้ำทะลุลงมาด้วยอะทุกคน มันมาจากไหนวะเนี่ย โอเค ก็คืออย่างที่มุกบอกนะคะ เท่าที่มุกรู้ก็คือมันเป็นหอคอยแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วเราก็คือ จะต้องขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะ เพราะว่าลงล่างมันก็ทางตันนะคะ เพราะตอนที่เราอยู่ตอนเนี้ยก็คือมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรชั้นล่างสุดแล้ว โอ้ย โดนน้ำเบียด โอ้โห น้ำมาจากไหนขอร้องนะเธอ ก็คือต้องเดินระวังมากๆเลยอะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดนน้ำผลักตกลงไป ฉันขึ้นมานานแล้วนะเนี่ย <laughs> โอ้โอ้โอเค โอเค ถึงแล้ว โอเค มี dungeon อยู่ตรงนี้ด้วย แกมันกลางท้องทะเลจริงๆอะมันอ้างว้างมาก ฉันเข้าใจแล้วทำไมมันต้องแบบมีแท่นวาร์ปนะ เพราะว่าเราก็คงมาตรงนี้เองไม่ได้หรอกถูกปะ คือแบบถ้าหากว่าแบบฉันไม่สำรวจทุกซอกทุกมุมของมหาสมุทรนี้ โอเค เราขึ้นบันไดมานะคะ เท่าที่มุกรู้ก็คือตรงนี้มันจะมีกรง spawn ของสิ่งมีชีวิตบางชนิด ซึ่งเป็นเหมือนนี่ไงเหมือนชนชั้นเผ่าต่างดาว what the fuck อะไรเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตีหนู เราดาบเนี่ยแรงจังเลยอ่ะพี่ ดาบ โอ้ยติดไฟด้วยแอะ มาถึงกูก็ตายเลยเหรอ กูกากขนาดนั้นเลยเหรอ กากจะจัดไปเลย ฉันไม่ย่อท้อหรอกจ้ะ ฉันอยากรู้มันมีอะไรกันนักหนาทำไมวะต้องมีสถานที่ที่ เอาจริงๆ ทุกคนแบบ common sense นะ ทุกคนก็คิดใช่ไหมว่ามันเป็นสถานที่ลึกลับหรือสำคัญ โอเค กูอุดไว้แล้ว <laughs> แล้วกูจะออกยังไงอะเมื่อตื้อเลยบ้า เดี๋ยวมุกต้อง โอเค ตรงนี้นะคะ <laughs> อุดแบบไม่ให้ตัวเองได้ออกจริงๆ โอเค ถ้าที่ฉันรู้พวกแกก็จะเข้ามาไม่ได้ถูกไหม เออ ต้องแบบนี้ แล้วก็ฟาร์ม มุกไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะเป็นที่ฟาร์มของเราได้หรือเปล่านะ ถ้าหากว่ามันจะเกิดเรื่อยๆอะ <laughs> คือแบบ ฉันก่อนจะตีพวกแกได้เพราะพวกแกใส่เกราะทุกตัวย้ำมาทุกตัว มีดาบ enchant เกือบทุกตัว แล้วคือแบบให้ฉันทำไง เออ เข้ามา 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 เข้ามาเลย เออ drop มา drop มา drop ของอ่ะ drop อะไรก็ได้อะ drop มา เอาเวลมาด้วย มีเวลไหม เออเอามา มา นี่ก็จะเป็นที่ฟาร์มของเราแล้วทุกคน <laughs> เออฉันสามารถฟาร์มเวลจากพวกแกได้นี่ว่า เออ ถึงแม้จะ มันอาจจะดูแบบทั้งคุ้มแล้วก็ทั้งเสียก็เถอะนะ เออ อุ้ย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 เกือบไปแล้ว มุกกะว่ามุกจะกดถอยหลังมุกกดถอยหลังไม่ติดทุกคน Oh my god what the fuck เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันเป็นแบบนี้ใช่ปะโอเค ตอนนี้ฉันอยู่สูงกว่าพวกแกแล้วนะ <laughs> พวกเธอเนี่ยไม่สามารถจะขึ้นมานี่ฉันได้ โอ้โห ดูทุกคน ดูข้างล่างนี่มันเกิดกันเยอะแยะเลยอ่ะ เกิดกันเยอะเกินไปหรือเปล่านี่ โอ้โห แล้วทุกคนที่เห็นว่าฟ้านี่ไม่ใช่ท้องฟ้านะคะ คือแบบถ้าลงไปนี่คือน้ำทะเลด้วย ทะเลเลยอ่ะ คือแบบ <laughs> โอ้โห กี่ตัว กูไปกูตาย อีดอกกูตายแท้ๆ แล้วมันอึดนะทุกคน มันไม่ใช่ไม่อึด เราดู enchant ดาบของมันแต่ละอัน รอบแรกก็คือฉันโดนไฟไปก็ตายบ้า โอ้โห แล้วดูดาบ โอ้โห มัน ไฟ ไฟ you know ทุกคนไฟ fire ไปเลยอ่ะ ก็คือแม่ง enchant ดาบติดไฟทุกอัน อีดอกบ้าไปแล้ว แล้วดูมันเกิดเรื่อยๆ โอ้โห กูก็เห็นว่าเลเวลจากพวกมึงมันก็น่าจะคุ้มอยู่แล้ว แต่ กูจะลงไปยังไง <laughs> มุกยอมแพ้ทุกคนขอกลับบ้านก่อนนะ เพราะเราสามารถนะคะ โอเค เราเอาดาบมันมารวมกัน เราจะได้ดาบของมันใช่ปะแต่ว่ามันพวก damage attack มันแค่4เองนะ เออ แต่มันติดไฟมันก็สมควรแรงอยู่เนาะทุกคน โอเค แล้วฉันก็จะเอาดาบของพวกมันไปใช้กับพวกมัน แต่ว่าเมื่อกี้มุกลองเอาดาบของพวกมันไปตีพวกมันแล้วนะ มันก็ไม่ติดไฟใช่ป่ะ หรือว่ามุกเอาดาบของตัวเองวะ หรือมุกหล่อนไปเอง มุกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรานะคะ จะเอามาทดลองกับ <laughs> นี่ไง เออ มันติดไฟ เดี๋ยวถ้าสมมติมุกอาจจะต้องการด้วยมุกก็อาจจะใช้เครื่องมือนี้มากกว่าเครื่องมือหลักของตัวเองนะ เพราะว่ามันก็มันจะได้แบบว่าไม่เสียประสิทธิภาพของเครื่องมือของเรานะคะ